ที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นเสียงร้องของศิลปินในโครงการเพลงช้างเผือกครับคุณขวัญคีรีศรีชัยนาทนะฮะเดี๋ยวเราพอฟังเพลงเสร็จแล้วเราก็อ๋อเลยนะฮะว่าวัดสิงห์นี่อยู่
สิงห์บุรี
ใช่
ชัยนาทไม่ใช่สิงห์บุรี
อาจจะ ไม่ว่าสิงห์บุรีอยู่ไหนนะมันเยอะไง
เออ เขาเหมือนผมมีความรู้สึกว่าพอฟังเพลงเสร็จแล้วปุ๊บเหมือนเพลงเพลงหนึ่งอะฮะ เหมือนสอนคีรีศรีประจวบเขาสไตล์การร้องใกล้เคียงกันนะ
แบบสไตล์แบบนั้น
เออ แล้วก็เหมือนแล้วทำนองก็เหมือนเพลงเนี่ยเสียงคลุยครวญวนมากับลมคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ไอ้เดี๋ยว เสียงครวญ ประมาณ จากเหตุหานะ
ครับ
อ่ะไม่ได้เราไม่ได้ว่าก๊อปนะเพียงแต่ว่าคล้ายๆกันใกล้เคียงกัน
แต่ โน้ตมันมีแค่7 ตัวแต่ว่า
อ่า นั่นแหละมันก็อาจจะซ้ำกันได้นะ
เอาใกล้เคียงกันไม่เป็นไรเราไม่ได้ก๊อปเขาแต่ว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่ะฟังแล้วเป็นยังไงแต่ไหม
ผมว่าอันเนี้ยเนื้อเสียงเขาลูกทุ่งเลยนะ
ครับ
และดนตรีขึ้นมาก็ใช้ได้เหมือนกับขุนเรียกนางในสไตล์แล้วก็มีขลุ่ยมีอะไร
อืม อืม อืม
ผมว่าอันนี้เขาก็ แสดงว่าเขาร้องเพลงมานานแล้วนะเนี่ยผมว่า
ครับ
ในวิธีการร้องของเขาเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้แล้วก็ดนตรีมาเนี่ยมันแบบเต็มรูปแบบว่างั้นเถอะ ก็ถือว่าอารมณ์ในการร้องเพลงอะไรก็ใช้ได้มีการปรับปรุงอีกเล็กน้อยเนี่ยผมบอกว่าในวิธีการเนี่ยเพลงเนี่ยอารมณ์เพลงเนี่ยสำคัญที่สุดการเอื้อนเอ่ยเนี่ยสำคัญที่สุดแต่ถ้าเนื้อร้องทำนอง มาดีเนี่ยการเรียบเรียงเสียงประสานเนี่ยมันก็จะทำให้ได้ดีนะ
อืม
มันก็จะเสริมคุณขึ้นไปอีกนะอันนี้ถ้ามีการปรับเล็กน้อยในเรื่องการ เอื้อนเอ่ยของบทเพลงเนี่ยนะ ผมว่าก็น่าจะดีกว่านี้เนี่ยเพลงเนี่ยนะท่านผอ.ตะกี้
อ่ะ
การหายใจเนี่ยสำคัญ
อืม
ครับ
การออกการเอื้อนอะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์ของเพลงเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละเพลงไม่ว่าเพลงลูกทุ่งกรุงสตริงคุณจะต้องตี บทโจทย์ของเพลงให้แตกแค่นั้นแหละ
อืม
ครับ
แล้วก็ เวลาร้องเนี่ย เทรนเนอร์ที่คุมเนี่ยนะคนคุมเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืม
ถ้าได้นักแต่งเพลงมาคุมด้วยอย่างเงี้ยแต่นี่บางทีนักแต่งเพลงเนี่ยก็ขาดประสบการณ์ก็มี
ครับ อืม
เนี่ยอันนี้ต้องสำคัญแต่นี่ก็ถือว่า ผ่านได้นะ
ผ่านนะ
อืม
อ่ะ
โดยส่วนตัวผมนะฮะผมว่า เสียงร้องเขาเนี่ย คือต้นทุน ถึงเขาร้องไม่มีดนตรีคนนี้ร้องสดๆก็น่าฟังในโลกส่วนตัวของผมนะฮะเขามีเสน่ห์แล้วก็ ถ้าทำอะไรให้ดีมากกว่านี้เหมือนที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็จะสมบูรณ์แบบเลยครับคุณขวัญคีรีครับ
ครับ นะฮะสำหรับผมแล้วเนี่ยมันทำให้นึกถึงย้อนเวลาไปเหมือนเพลงลูกทุ่งสมัยเก่านะฮะซึ่ง
ครับ
เพลงลูกทุ่งแบบแท้ๆแบบนี้ในตลาดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะตอนนี้นะฮะก็ถือว่าคุณเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ พยายามนำเสนอนะฮะ
ถูก
เพลงลูกทุ่งแท้ๆนะฮะให้ออกมาสู่ตลาดมากขึ้นเป็นคนที่กล้านะฮะในการนำเสนอแล้วก็ในสไตล์การร้องเพลงของคุณเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกทุ่งแท้ๆเลยก็ใช้ได้เลยนะฮะฟังได้แต่ผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรถ้าจะเปิดอีก2ครั้งหรือ3ครั้งหรือ4ครั้งนะฮะแสดงว่ามันให้ความรู้สึกของความเป็นลูกทุ่งแท้ๆแหละนะฮะถึงแม้ว่าทำนองจากกันหรือเป็นเจตนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อให้ทำนองใกล้เคียงกับต้นฉบับหรือคุณจะคิดว่าสอนคีรีศรีประจวบคือไอดอลคุณต้องการเป็นเบอร์2แทน
เนี่ย อ่ะ
สอนคีรีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ชื่อเขาก็บอกมาแล้ว
เออ
คีรีคีรี
คือเจตนาก็อาจจะพยายามให้ใกล้เคียงกับเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนาง
กัน อันนี้เขา อันนั้นสอนคีรีอันนี้ขวัญ
นะ
ขวัญคีรี
คีรีอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะแต่เสียดายไม่มีหน้ามีตาให้เห็นนะครับว่าขวัญคีรีหน้าตาเป็นยังไง
ผมก็ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการฟื้นฟูเพลงลูกทุ่งเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วนะทุกวันเนี่ย
อืม
การฟื้นฟูเพลงลูกทุ่งเนี่ยอยากให้ลูกทุ่งเนี่ยทำส่งกันมาเยอะๆไม่ใช่
อืม
กลายพันธุ์เนี่ยถือว่าเป็นธรรมดาไปแล้ว
อืมฮะ
ผมอยากจะฟื้นฟูลูกทุ่งอย่างทุกวันเนี่ย
อืม
ที่ผมจัดไลฟ์เฟซทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
อืม
ตอนเย็นเนี่ยเราเข้าไปที่เฟซผมเนี่ยสักทุ่ม 40ผมก็จะพูดในเรื่องการฟื้นฟูเพลงลูกทุ่ง เนี่ยดีใจแล้วที่ได้ฟังเนี่ยอันนี้ถ้าเขาได้บันทึกอีกสัก สองเพลงสามเพลงหรืออีกสองเนี่ยเขาก็จะแกร่งขึ้นมามากกว่านี้มากกว่านี้นะ
อืม
ครับผม
อันนี้เป็น
เดี๋ยวผมยังวิจารณ์ไม่เสร็จ
อ้าว
ขอนิดนึงนะทำไมพูดแทรกคือ
อ้าวเอาอ่ะ
ถึงเป็นความตั้งใจที่คุณตั้งใจที่จะเป็นสอนคีรีเบอร์2หรือเบอร์3แล้วแต่นะฮะผมขออนุญาตให้กำลังใจคุณนะฮะแล้วก็ จะฝากถึงเด็กรุ่นใหม่ๆนะฮะที่มีนักร้องในดวงใจเป็นแบบเป็นไอดอลอ่ะเงี้ยนะฮะคุณสามารถ ทำนองเลียนแบบหรือลีลาการร้องใกล้เคียงได้แต่ว่ามาถึงปัจจุบันปุ๊บคุณต้องมีอะไรใหม่ในการนำเสนอด้วยนะฮะจะเป็นตัวตนของคุณหรือจะเป็นอะไรที่มันเสนอความแปลกใหม่ก็ได้นะ
เอกลักษณ์ ให้เอกลักษณ์ตัวเอง อืม
มันจะได้ให้มีทั้งคนรุ่นเก่าที่ชื่นชอบศิลปินต้นฉบับอยู่แล้วนะฮะหรือว่าจะเป็นศิลปินคนรุ่นใหม่ๆที่มาฟังหันมาฟังเป็นลูกทุ่งปัจจุบันก็เพิ่งเยอะนะฮะนำเสนออะไรที่มันแบบสอดแทรกเข้ามาได้ผมเชื่อว่ามันก็ น่าจะผสมผสานกันแบบลงตัวทั้งมีแบบความเป็นไอดอลของรุ่นเก่าแล้วก็มีความเป็น ร่วมสมัยของคนที่รุ่นใหม่ที่สามารถฟังได้อันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอไอเดียนะฮะสำหรับหลายท่านที่มีนักร้องในดวงใจเป็นศิลปินต้นฉบับหลายๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายันยอดรักอะไรต่างๆนะฮะอันนี้ก็ฝากเป็นไอเดียไว้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีแต่ก็ไม่ใช่ว่าก๊อปเข้ามาทั้งรุ่นหรือ 100% เลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับอ่ะตามไม้ให้ดาวเลย
ผมให้4 ดาวแล้วกันครับ
ผมก็ว่าสี่ดาวนี่แหละครับ
ผมก็ให้4ดาวนะครับเอาผ่านพ้นไปแล้วนะฮะทั้ง5เพลง5ศิลปินวัน